สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแอนอีกแล้วนะคะแอนในได้ค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้นะคะแอนพามาดู Next Gen XL Plus ค่ะ เป็น 4 ประตูนะคะ ราคาตัวรถที่ 792,000 บาทค่ะ คันนี้หล่อมากๆ มาดูกันเลยค่ะ สีดำนะคะ แต่งออกมาดูดีและหล่อมากๆเลยนะคะ มาเริ่มจากกระจังหน้าเลยค่ะ กระจังหน้านะคะ ใส่กระจังหน้า V6 เลยทีเดียวนะคะ เป็นแบบคาดหน้ายาวเลยนะคะ แล้วก็มีไฟ 3 จุดด้วยค่ะ กันชนด้านล่างค่ะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ มาจากโรงงานค่ะ และมีห่วงลากจูงนะคะ 1 ห่วงเลย มีแผ่นกันกระแทกด้านล่างนะคะ เป็นสี ดำด้านค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างค่ะ ซุ้มล้อนะคะเป็นแบบ 6 นิ้วค่ะ แบบมีหมุดนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ ส่วนซีรีส์ยางนะคะ 265/70 R16 ค่ะ เป็นแม็กขอบ 16 เลยนะคะ เป็นยางของมอนเตอร์ค่ะ คลิปด้านข้างนะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีคำว่าเทอร์โบค่ะ กระจกข้างค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวด้วยนะคะ ที่กระจกข้างเลย ใส่ข้อเบ้ามือนะคะ กันรอยเพิ่มเติมเข้าไป ส่วนมือจับนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ ใส่กันสาดเพิ่มเติมนะคะ ไม่ได้มีจากโรงงาน แล้วก็ใส่ราวหลังคาเพิ่มนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าใส่สติกเกอร์นะคะ เป็นคำว่า โอเมก้านั่นเองนะคะ สีขาวนะคะ ตัดกันกับสีดำสวยมากๆเลยค่ะ บันไดข้างดีไซน์ออกมาได้ดีค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ การลื่นไถลได้ดีนะคะ มาต่อกันที่ด้านหลังค่ะ ข้อฝาท้ายกระบะนะคะ จะมีสลักนะคะ ทั้ง 3 จุดเลยนะคะ ก็คือ 2 ฝั่งนะคะ มี 3 จุด เอาไว้มัดเชือกและกางเต็นท์ค่ะ สติกเกอร์เล็กๆนะคะ เพิ่มเติมเข้ามาค่ะ ไฟท้ายค่ะใหญ่มากๆเลยส่องสว่างมากๆในเวลากลางคืน แล้วก็ข้อฝาท้ายค่ะ เป็นสีดำด้านค่ะ ฝาท้ายของรุ่น XL Plus นะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 เพิ่มเติมเข้ามานะคะ แล้วก็รอบข้างก็จะเป็นสีดำด้านค่ะ ส่วนโลโก้ของเขานะคะ ใหญ่มากๆเลยนะคะ มีตัวปั๊มค่ะ เป็นคำว่า Ranger ด้านท้ายนะคะ สวยมากๆเลย ในรุ่นของ XL Plus นะคะ ภายในนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ พับกระจกไฟฟ้าและกับปรับกระจกไฟฟ้าค่ะ แผงแอร์ค่ะ ดีไซน์ออกมาได้ดีนะคะ คลิปด้านข้างเป็นสีดำด้านค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมเข้ามานะคะ รอบข้างของแอร์ก็จะเป็นสีเทานะคะ เทานุ่มนะคะ แล้วก็ระบบไฟค่ะ เป็นลักษณะการหมุนนะคะ ดีไซน์ออกมาใหม่ค่ะ ส่วนกุญแจนะคะ เป็นแบบหมุนค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ สามารถปรับได้ถึง 4 ทิศทางเลยทีเดียวนะคะ เพิ่มเสียงและลดเสียงที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ สั่งงานด้วยเสียงได้ แล้วก็หน้าจอนะคะ ฝั่งคนขับอยู่ที่ 8 นิ้วค่ะ หน้าจอคอนโซลกลางนะคะ อยู่ที่ 10 นิ้วค่ะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะคะ มีที่เสียบสาย USB ด้วย รุ่นนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ 6 สปีด 170 แรงม้า 405 แรงบิดค่ะ ในรุ่นของ XL Plus นะคะ มี ไฟออโต้ด้วยนะคะ ซึ่งในราคานี้คุ้มมากๆค่ะ ลูกค้าค่ะ สนใจนะคะ อยากแต่งแบบนี้นะคะ โทรหาแอนค่ะ 0989825166 มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านแล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านนะคะ แอนเป็นคนขับรถส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ